ตรงนี้ก็คือ แทนตัว ศิลปินเองครับ เริ่มเบื่อเริ่มอยากถอดหน้ากากแล้วเริ่มมีปีก คือเราเห็นว่าเราทุกข์จากตรงนี้เราก็เบื่อนะอยากจะออกเหลือเกิน นะ ก็เลยจะแทนไว้ชิ้นนี้ชื่อ conversation หรือการสนทนาก็คือ เหมือนคนสองคนหันหน้ายิ้มเข้าหากันแต่ว่า เครื่องสวมหัวเนี่ยพี่แทนเรื่องของกิเลสที่เอามาสวมหัวเนี่ย มันก็ดุมันก็ด่ากันมันก็โจมตีกันตลอดเวลา ทั้งๆที่ใส่หน้ายิ้มเข้าหากันข้างหลังก็อาจจะ มีหน้ายักษ์หรือหน้ามารอะไรสักอย่างซ่อนอยู่ข้างหลัง ซึ่งเดี๋ยวนี้มัน เจอเยอะ นะครับยิ่งโตขึ้นมันก็ยิ่งเจอเยอะอะไรในลักษณะนี้อันนี้ก็จะเป็นชุดของฟอร์มดอกบัวด้านบนนะครับ ชิ้นนี้มันก็เหมือน เราเพ่งทำสมาธิเอาดอกบัวเป็นนิมิตแล้วก็เพ่งสมาธิมันจะเกิดความรู้สึกแบบ มีความสว่างอยู่ในนั้น แล้วมันจะได้ความสงบอันนี้ก็ พยายามจะสื่อสารในเรื่องนั้นนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ฟอร์มดอกบัวของด้านบนเหมือนกันแต่ว่ามานำมาจัดเรียงให้มันอยู่ตรงกลาง นะครับ คือต้องการจะพูดเรื่องหนทางเดินแห่งทางสายกลางมันเป็นทางของปัญญา เพื่อให้หลุดพ้นจาก ความทุกข์ทั้งหลายนะงานนี้ก็ในคอนเซปต์เดียวกัน ก็เกิดจาก ลิงก็คือจิตที่ไม่หยุดนิ่งจิตที่ตามกิเลสทั้งหลายแหละนะแล้วก็สร้างหน้ากากขึ้นมาเพื่อที่จะได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะ จริงสัญลักษณ์พวกนี้ ก็คือสัญลักษณ์เหมือน กันคนอื่นไว้ฉันต้องการที่หนึ่งอะไรประมาณนี้ ครับ อันนี้ก็จะแทนตัวเองมีปีกเบื่อเหมือนกัน มาถึงชิ้นนี้ก็คือ การค้นคว้าตัวเองอีกเหมือนกัน นะก็ จะเห็นว่าเหมือนการ เอากิเลสขึ้นมาอยู่บนหัวเนี่ยเป็นชั้นๆๆๆขึ้นไป จะมีฟอร์มของกลีบบัว ขึ้นมาแต่ว่าภายในกลีบบัวกลับกลายเป็นลิงก็คือตัวกิเลสอยู่ในนั้นมันได้แรงบันดาลใจมาจากเฮ้ยเราเจอ คนบางคนนะตัวเองก็ได้ เหมือนมีธรรมะอยู่แต่ในธรรมะนะมันซ่อนกิเลสอยู่แล้วมันก็ซ้อนกันไปเป็นชั้นๆเห็น มีกลีบดอกบัวมีลิงก็คือตัวแทนกิเลสมีกลีบดอกบัวมีลิงตัวแทนของกิเลสซ้อนขึ้นไปอย่างนั้น แล้วเดี๋ยวนี้เห็นเยอะขึ้นคนที่เอาธรรมะมา แก้ตัวให้กิเลสตัวเอง พอเห็นเยอะขึ้นเราก็เกิด ก็นำมาถ่ายทอดเป็นงานอันนี้นี่ก็เป็น ในคอนเซปต์เดียวกันคือการสวมชฎาหรือมงกุฎของกิเลสเนี่ย ทำให้คนแบบ สร้างหน้ากากขึ้นมา คนก็อยากได้อยากมีอยากเป็น นะครับสร้างหน้ากากขึ้นมาเพื่อที่จะได้ตอบสนองในสิ่งนั้นๆ นะครับซึ่งชิ้นนี้เนี่ยเป็นชิ้นที่ เรียกเป็นชิ้นเอกอีกชิ้นหนึ่งแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้เกิดงานประติมากรรมขึ้นมาเพราะจากที่เขียนรูปนี้เสร็จแล้วปุ๊บเห็นเฮ้ยถ้าเราทำเป็นฟอร์มสามมิติเนี่ยมันน่าจะมีความงามของมันนะก็เลยเกิดเป็น งานหล่อโลหะสำริดตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือในคอนเซปต์เดียวกัน ชฎาเนี่ยมันเกิดจากหัวลิงก็คือ หัวของกิเลสนี่แหละที่มันทับซ้อนกันอยู่ข้างบนเนี่ยข้างบนเป็นตัวอวิชชาอยู่ข้างบนนะครับ ทำให้เราสร้างเป็นตัวหน้ากากขึ้นมา ศิลปะไม่มีวันตาย นะครับศิลปะมันเป็นเหมือนสุนทรียะที่มันอยู่ในบุคคลทุกคน บุคคลทุกคนมันมีความเป็น ศิลปะอยู่ในตัวเพราะฉะนั้นคุณค่าของงานศิลปะทั้งหมดเนี่ยที่บอกมันมีวันตายเนี่ย คือ มันอยู่ในมนุษยชาติ ทุกคน มนุษยชาติหมดเมื่อไหร่นั่นแหละศิลปะถึงตายนะครับ คุณค่าของมันเนี่ยเป็นอมตะก็เพราะว่าศิลปินเนี่ยทุกคนเกิดมาทำงานได้ระยะหนึ่งแล้วก็ตายจากไปแต่งานที่เขาทำอยู่หรือว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย มันเป็นอมตะ เพราะว่าคนรุ่นต่อมาเนี่ยได้มาเห็นคุณค่าแล้วก็สืบต่อกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะฉะนั้น ศิลปะไม่เป็นตายถ้าคนยังอยู่ในโลกนี้ต่อไป นะครับ ถ้าติดตามผลงานของผมก็ ใน Facebook นะครับผมจะลงผลงานผมไว้ตลอดทำชิ้นไหนเสร็จก็จะขึ้นไว้ก็คือ Facebook ใช้ชื่อกฤษณะชวนะคุณากร นะครับและอีกอันนึงก็คือตามไปดูที่บ้านที่สตูดิโอที่บ้านที่หมู่บ้านศินานิเวศโครงการหนึ่งนะครับหรือจะโทร นัดดูงานก็ได้ก็ที่ 0832465026 ครับผม